เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ดูเรื่องของการบ้านก่อนเนาะ ว่า
ค่ะ
ไหนบ้างนะคะ จริงๆของอันชุดแรกที่ส่งมาไม่มีผิดเลยเนาะจะมีชุดนี้ที่ผิดนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องของแกมมาเนาะมาดูนิดนึงนะคะว่ามีอะไรบ้างไหนบอกครูได้ไหมว่าแต่ละอันพวกนี้
อืม
เขาคืออะไรบ้าง ดูจากโจทย์ก่อนละกันเนาะโจทย์ว่าไงคะ
ค่ะ 한국, 한국어가 어렵습니다. 십니다.
어렵
어, 아, 어렵습니다
ซึมซึมสระอือ
แปล
어렵 습니다 แปลว่าอะไรคะ
ค่ะ 어 렵습니다 แปลว่าภาษาเกาหลียากค่ะ
ถูกต้องเนาะส่วนส่วนหลังเนาะส่วนที่สองเนาะเขาว่าไงคะ
친구 จุดจุดจุด 물어봅니다
คราวนี้มาดูกันเนาะ
ค่ะ
พวกนี้นะคะเป็นตัวบ่งชี้หมดเลยเนาะนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีกาแถมให้อีกตัวหนึ่งเนาะนะคะ
ค่ะ
คำนามอีกาเคยได้ยินไหมอันนี้คืออะไรคะตัวบ่งชี้อะไรเอ่ยอีกาเขาเรียกว่า
ค่ะ
ตัวบ่งชี้
ตัวโอชิ
ประธาน ประธาน ประธานของประโยค เช่น ภาษาเกาหลียาก หนังสนุก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หนังเรื่องนี้สนุก ยองฮวากาเชมิซอโย อาหารไทยอร่อย อย่างนี้เนาะ แทกุกึมชิกิค่ะมาชิซอโย ถ้าเราใส่อีกาไปข้างหลังอะไรสักอย่าง สิ่งนี้จะเป็นประธานของประโยคโอเคเนาะ เช่น ฉันกิน น้องนอน แม่ซื้อของ ดอกไม้สวย อย่างเงี้ย พวกนี้เป็นประธานใช่ไหมนะคะ ก็จะใส่ใส่อีกาตามหลังคำนามนั้นนะคะ คราวนี้มาดูแต่ละอันเนาะ เอยตัวนี้คืออะไรคะ ได้ไหมเอย
คุยไม่ได้
แปลว่าของ เป็นการแสดงความเป็นเจ้าของ เช่น ชอเอ้ย ของฉันย่อได้เป็นเชเคยได้ยินเนาะ ของเพื่อน
ค่ะ
ชินกูเอ้ย เช่น ชินกูเอ้ยจิบนะคะ ตัวนี้เวลาอ่านนะ สามารถอ่านเป็น A ก็ได้นะ เมื่อแสดงความเป็นเจ้าของ ต้องแปลว่าของนะ สามารถอ่านเป็น A ได้ แต่ห้ามเขียนเป็น A นะ นะคะ ชินกุยจิบ หรือชินกุยจิบ แปลว่าบ้านของเพื่อน แบบนี้คือคำว่าของในภาษาไทยนั่นแหละนะคะ แต่เหมือนภาษาไทยเลย ปกติคำว่าของเราละได้นะ บ้านเพื่อนก็คือบ้านของเพื่อนนั่นแหละ ชินกุเอจิบ ก็คือชินกุจิบนั่นแหละนะคะ สามารถละได้นะ ตัวนี้แปลว่าของนะคะ คราวนี้มาดูเนาะ ที่ตอบมาลืลเคยได้ยินไหมอึลลืลคืออะไรคะ อันนี้ตัวบ่งชี้อะไรคะ
ตัวบ่งชี้
ตัวบ่งชี้กรรม ตัวบ่งชี้กรรม
อ๋อ
ตัวบ่งชี้กรรมคืออะไร ก็คือผู้ถูกกระทำในประโยค เช่น สมมติว่าฉันกินข้าว ใครเป็นประธาน ใครเป็นกริยา ใครเป็นกรรมคะ ฉัน
ข้าว
ฉัน
ข้าวฉันฉันกินข้าว
ครับ ฉันเป็นอะไรตอบก่อนฉันเป็นอะไร
ฉันเป็นประธาน
ฉันเป็นประธาน กินเป็นอะไรคะ
กริยา
กริยา ข้าวเป็น
กรรม
กรรมถูกต้อง เพราะฉะนั้นประโยคนี้เนี่ยนะคะ จะเป็นเชกาหรือชอนึนก็ได้นะ นึนใช้กับสิ่งที่เราเน้นเฉพาะเจาะจงนะคะ พวกนี้อื่นนึนกล่าวถึงซ้ำ บอกคำจำกัดความ มีการขัดแย้งอะไรอย่างเงี้ยนะ คราวนี้ 밥을 먹어요 ตรงนี้แหละนะคะ สิ่งที่ถูกเรากินเป็นกรรมของประโยค เช่นเราซื้อกระเป๋านะคะ กระเป๋าเรียกว่าอะไรคะ
ข้าบัง
คาบังถูกต้องเนาะ คาบังเงซาโยถูกเราซื้อถูกไหม เราดูหนังยองฮวาเดอร์วายโยถูกเราดูแบบเนี้ย อันนี้พอเข้าใจเนาะนะคะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าประโยคนะคะ
ค่ะ
สิ่งที่ถูกประธานกระทำในประโยคเรียกว่ากรรมนะคะ คราวนี้มาดูสองตัวนี้ เคยได้ยินไหม เอเกกับ เอซอ รู้จักสองตัวนี้ไหมคะ เอเกน่าจะไม่รู้เนาะเพราะไม่ได้ตอบเนาะ
ค่ะ
รู้จักไหมเคยได้
ค่ะ
อันนี้ไม่
ไม่ไม่รู้จักอะได้ยินแต่เอซอ
เอซอคือ รู้จักเอซอดูซิ เอซอคืออะไรคะ ได้ไหม เอซอ
เอซอคือตัวบ่งชี้สถานที่
ถูกต้อง เอซอคือตัวบ่งชี้สถานที่ เราตัดออกก่อนได้เลยนะ เอซอไม่ตามหลังอย่างอื่นนอกจากสถานที่ ไม่ตามหลังคน ไม่ตามหลังแมวอย่างนี้ไม่มีนะคะ ชินกูเพื่อนเป็นสถานที่ไหม ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เนาะ เอซอไปก่อนเลยเนาะนะคะ เอซอตามหลังสถานที่แปลว่าอะไรคะ แปลว่าอะไร จริงมีสองความหมายนะ แปลว่าที่และจาก ที่และจากนะคะ ที่และจากนะ เช่น กินข้าวที่ร้านอาหาร ร้านอาหารเรียกว่า
ชิกตัง
ตางถูกต้องเนาะ 식당에서 밥을 먹어요 นะคะ กินข้าวที่ร้านอาหาร แต่ว่าใช้กับที่เนี่ย กิริยาต้องเป็นกิริยาการกระทำไปเลยนะ กินที่ไหน เรียนที่ไหน นอนที่ไหน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำงานที่ไหน เช่น ทำงานที่บริษัท บริษัทเรียกว่า
เควซาค่ะเควซา
ก็จะเป็น 회사에서 ทำงานคือ
เควซาเอซอ
일을 해요 นะคะ 일을 해요 หรือ 일 해요 โอเคเนาะนะคะ อย่างเงี้ยแปลว่าที่ แปลว่าจากก็ได้นะนะคะ แปลว่าจากก็ได้ จากที่ไหนถึงที่ไหน ปกติอันนี้เราจะเห็นมาคู่กัน ระหว่างจุดจุดจุดเอซอ จุดจุดจุดกาจีนะคะ ส่วนมากมักจะใช้กับกริยาไปหรือมา ไปจากที่ไหน มาจากที่ไหน เช่น จากประเทศไทยถึงเกาหลี เราจะพูดว่า 태국에서 한국까지 จากประเทศไทยถึงเกาหลีนะคะ หรือฉันมาจากประเทศไทยอย่างเงี้ยนะคะ เราจะพูดว่า 태국에서 왔어요 เคยได้ยินเนาะ 태국에서 왔어요 อันนี้แปลว่ามา อันนี้แปลว่าจาก มาจากประเทศไทยนะคะ เอซอตามหลังสถานที่อย่างเดียวนะ มีสองความหมายไม่ที่ก็จากนะคะโอเคเนาะ แต่ต้องจากสถานที่นะ อันนี้โอเค
ค่ะ
นะคะคราวนี้มาดูตรงนี้นิดนึง คำว่า เอเก คืออะไรนะคะ เอเก ใช้กับพวกคนนะนะคะ เอเก ใช้กับคนแถมให้เลยนะ ความหมายเหมือน ฮันเท มีคำที่ควรทราบคือ เอเกซอ ความหมายเหมือน ฮันเทซอ นะคะ สองอันนี้ความหมายไม่เหมือนกันนะ หนึ่งเนาะ รู้จักคำว่า มูรอพุมนีดาไหมคะ มูรอพุมนีดาแปลว่าอะไร มาจากบุตตา บวกอาอโพดา ได้เป็นมูรอโพดา ได้ไหม รู้จักคำนี้ไหมคะ กิริยาตัวนี้แปลว่าอะไร
อืม
ได้ไหม แปลว่าอะไรคะ
บุรพาโพดาแปลว่าไม่ไม่เห็นนะคะ
อ่าไม่ใช่นะนะคะ
อืม
อุตตาแปลว่าถาม
อ๋อ
อุตตาแปลว่าถาม อาอโพดาแปลว่าลอง มูรอโพดาแปลว่า
ค่ะ
ลอง
ลองทำดู
ลองถามดูถูกต้องลองถามลองถามดูอย่างเงี้ยเนาะนะคะอ่ะโอเคเนาะ
อ๋อมุร
คราวนี้เขาบอกว่าลองถามถามแก่ใคร
มุร
อย่างเงี้ยเหมือนคำว่า to ในภาษาอังกฤษอะนะคะ เอเก ลองถามแก่ลองถามกลับอย่างเงี้ยเวลาเราให้ของใครเราโทรหาใครเราจะใช้ เอ เท เราคุยกับใครเป็นทิศทางที่เราถามเราคุยเราพูดกับใครเราเราโทรหาใครอย่างเงี้ยจะใช้ เอ เก ฮันเท ส่วนในทางตรงกันข้ามนะคะถ้าใส่ซอเข้ามาตัวหนึ่งนะมันจะแปลว่าจากแต่ต้องเป็นจากคนนะเหมือน from ในภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยนะคะเราได้รับโทรศัพท์จากใครเรารู้มาจากใครเราได้รับของขวัญจากใครอย่างเงี้ยนะคะจากคนน่ะนะคะจะใช้ เอ เกซอ ฮันเทซอ ทิศทางตรงกันข้ามนะอย่างเช่นถ้าครูให้ของขวัญแก่เพื่อนนะมันจะเป็นชินกูเอเกหรือชินกูฮันเทของขวัญได้ไหมเรียกว่าอะไรคะ
정문
선물ถูกต้องเป็นกรรมเนาะถูกแล้วให้ 선물을 줘 요
정 문
선물을 줘요ให้ของขวัญแก่เพื่อนกับเพื่อนอย่างเงี้ยเนาะถ้าเราได้รับจากเพื่อนนะมันจะเป็น친구에게서หรือ한테서 นะคะ แล้วก็ 선물을 แต่เราได้รับนะ มันจากถูกไหมต้องเปลี่ยนเป็น 받아요 อย่างเงี้ยนะคะ ได้รับของขวัญจากเพื่อน อันนี้คือแก่ อย่างเงี้ยนะเหมือน to ในภาษาอังกฤษอะนะคะ แก่กับแบบเนี้ยนะคะนะแบบเป็นแก่แล้วกันแบบนะคะ คราวนี้ 에게서 한테서 แปลว่าจากแบบแบบ from อะนะคะ ได้ได้รับจากใครก็เป็นจากคนนะ ไม่เหมือนเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ เอ เอซอมันเป็นจากกับสถานที่นะนะคะ ดูดีๆนะนี่จากสถานที่นะ เพราะฉะนั้นนะคะ สถานที่จากที่ไหนใช้ เอซอ ถ้าเป็นคนนะคะ จากคนใช้ เอเกซอ ฮันเทซอ
อืม
โอเคเนาะพวกนี้แปลว่าจากกันนะคะ
ครับ
จริงๆมีอีกนะ ถ้าเป็นเรื่องของเวลา แต่ภาษาไทยเวลาไม่ได้ใช้คำว่าจาก ใช้คำว่าตั้งแต่ ก็คือมันก็บอกจุดของเวลาเหมือนกันนั่นแหละเนาะ ใช้ 부터 นะคะ 부터 เช่น ตั้งแต่เช้าถึงเย็น จะพูดว่า 아침부터 저녁까지 นะคะ ถึง 아침부터 저녁까지 อันนี้จะเป็น 태국에서 한국까지 จากประเทศไทยถึงประเทศเกาหลี จากประเทศไทยถึงเกาหลี สังเกตนะ กาจีใช้ได้ทั้งสถานที่และเวลานะคะ แปลว่าถึง โอเคเนาะ ถึงคนใช้ เอเกซอ ฮันเทซอ อันนี้พอพอเข้าใจเนาะ เพราะฉะนั้นนะ
ค่ะ
เราถามใครนะ เราถามแบบถามแก่ใครอย่างเงี้ย ต้องใช้ เอเก นะคะ เราถามใคร เราโทรหาใคร เราให้อะไรใคร เราส่งอะไรให้ใคร ใช้ เอเก หรือ ฮันเท นะคะ โอเคเนาะ อ่ะ
ค่ะ
คราวนี้มาดูอันนี้ที่เขียนไว้ว่าไม่รู้ความหมายนะคะ แต่ก็ก็ยังตอบถูกอยู่เนาะนะคะ มาจากชีเนดานะ ตัวนี้มาจากชีเนดา แล้วก็ตัดดาทิ้งบวกผิบนีดา เพราะมันไม่มีตัวสะกดถูกไหม ก็เลยเป็นชีเนมีดานะคะ
อืม
ชีเนดาหมายถึงใช้ชีวิตอะนะคะ ใช้ชีวิตเป็นยังไง เช่น เวลาคนเกาหลีเจอหน้ากัน เขาจะถาม 잘 지내요 อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าแปลตรงตัวใช้ชีวิตดีไหม ก็คือสบายดีไหมนั่นแหละนะคะ หรือ 어떻게 지내요 ใช้ชีวิตเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คือก็ก็เหมือนภาษาไทยจะพูดว่าสบายดีไหมอะนะคะ โอเคเน้องนี่คือการทักทายของคนเกาหลี 잘 지내요 นะคะ 잘 지내세요 ถ้าจะให้สุภาพขึ้น 어떻게 지내요 어떻게 지내세요 อย่างนี้เนาะนะคะ
อืม
คราวนี้มาดูอันนี้จะเป็นจะมีแปลผิดนิดนึงนะคะ 눈이 옴 นะคะเป็น
อ่า
อ่ะอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของตอนนี้ก็ได้นะหรือจะเป็นเล่าในปัจจุบันปกติเช่นในฤดูหนาวหิมะตกนี้ก็ได้คือมันไม่มีคำว่ากำลังนะคำว่ากำลังในภาษาเกาหลีนะคะต้องเป็นกริยาใส่โกอิตาหรือกริยา는 중이다นะคะอันนี้ถึงจะแปลว่ากำลัง นะหรือจริงใช้คำนามก็ได้นะเป็นคำนาม중이다ต้องต้องเป็นแบบนี้ถึงจะแปลว่ากำลังนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหิมะกำลังตกต้องพูดว่า눈이 오고 있습니다ต้องมีคำว่าโกอิตา นะคะถึงจะแปลว่ากำลังโอเคเนาะเพราะฉะนั้นหิมะตกเฉยๆคำว่าหิมะตกมีคำหนึ่งนะที่ควรทราบ 눈이 오다กับ 눈이 내리다ก็ได้นะคะ 내리다 ก็แปลว่าลงเหมือนกันนะก็แปลว่าหิมะตกเหมือนกัน
อืม
นะคะแล้วก็อันนี้อยู่เขียนดังนั้นคนละคนละเรื่องเลยเนาะนี่ไปจำใหม่นะนะคะไปจำมาใหม่
ค่ะ
จำนะคำว่าตระกูลกับและพวกเนี้ยนะคะเขาลงท้ายเหมือนกันตระกูลเดียวกันนะเช่นเชื่อมคำนามใช้คำว่าฮาโก กับและอะไรสักอย่างสำหรับกริยาเชื่อมด้วยโกนะคะครูย่อ S มาจาก sentence นะก็คือประโยคถ้าเราชอบใช้ภาษาไทยก็เขียนไปคำนาม
ค่ะ
กริยาแล้วก็ประโยค นะคะเชื่อมด้วย 그리고 เขาตระกูลเดียวกันนะคะพวกนี้ลงท้ายด้วยโกเหมือนกัน สังเกตนะพวกนี้นะคะเป็นตระกูล กับและแล้วก็นะคะเออตระกูลกับและแล้วก็พวกนี้ตระกูลเดียวกันฮาโกก็จะแปลว่ากับและอย่างเงี้ยนะคะ โกคือริโกแปลว่าและแล้วก็ พวกนี้เนาะให้จำไว้เนี่ยตระกูลและเนี่ยนะคะตระกูลหลักๆเขาคือและนะตระกูลและพวกนี้นะคะ นะ แล้วดังนั้นคืออะไรมันต้องไปอยู่ในตระกูลของเหตุผลอันนี้คนละอันกันเลยนะ อา อ ซอ อย่างเงี้ยนะคะคำนาม อีราซอ โอ้ย อีราซอและประโยคนะคะคือแรซอพวกนี้ถึงจะเป็นตระกูลเหตุผลนะคะคำนามอีราซอใช้กับคำนามนะพวกนี้เป็นตระกูลเพราะ นะคะ อา อ ซอเพราะคือแรซอนะคะดังนั้นเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ย พวกนี้ต้องเป็นตระกูลในการบอกเหตุผลมันลงท้ายเหมือนกันมันจะเป็นตระกูลเดียวกันนะคะ โอเคเนาะ คือริโกไม่เกี่ยวอะไรกับเหตุผลเลยนะไม่ใช่ตระกูลเหตุผลเป็นตระกูลลำดับเหตุการณ์แค่ลำดับเหตุการณ์เฉยๆนะและแล้วก็ 자고 그리고 먹어요นะนอนแล้วตื่นขึ้นมาค่อยกิน 친구를 만나요 그리고 영화를 봐요เจอเพื่อนแล้วก็ดูหนังอย่างเงี้ยนะคะ นะ ทำงานเสร็จกลับแล้วก็กลับบ้านอย่างเงี้ยนะคะออกกำลังกายเสร็จแล้วก็อาบน้ำอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของการลำดับเหตุการณ์ไม่เกี่ยวอะไรกับเหตุผลเลยนะคือริโกไปจำมาใหม่นะคือริโกและแล้วก็ ดังนั้นเพราะฉะนั้น 그래서 หรือมีอีกตัวหนึ่งคือ 그러니까 นะคะ 그래서 그러니까 ตัวเนี้ยแปลว่าดังนั้นเพราะฉะนั้นนะคะจำมาไหมโอเคเนาะ
อืม ค่ะ
นะคะพวกนี้เขาเรียกว่าคำสันธานมีหน้าที่ในการเชื่อมประโยคนะคะนะคราวนี้มาดูกัน อันนี้คือเดามาใช่ไหมเนาะตอบ됩니 다
เออ <laughs>
มาดูว่าตัวไหนแปลว่าอะไรบ้าง 줍니다 มาจาก 주다 ได้ไหม 주다 แปลว่าอะไรคะ 주다
จุดาแปลว่าให้หรือเปล่า
ถูกต้องเนาะลมให้อันนี้ไม่ได้อยู่แล้วเนาะอันนี้เราก็รู้
อืม
ไม่ใช่ 옵니다 โอดาแปลว่า
มา
นะคะไม่ได้เนาะไม่ได้ใช้คำว่าลงมาเหลือสองตัวที่เราไม่ได้ตอบเนาะนะคะ
อ่ะ ค่ะ
ข้อสี่ตอบ됩니다 되다แปลว่าอะไรได้ไหม
จำไม่ได้แล้วค่ะ
เดาเลยใช่ไหม <laughs> เดาคิดว่าน่าจะผิดนะข้อนี้ไม่ถูกนะคะ
<chuckles>
되 다 แปลว่ากลายเป็นเป็นกลายเป็น
ค่ะ อ่า
นะคะเช่นคำนามอีกา 되다นะคะเป็นกลายเป็นอะไรสักอย่างค่ะเช่นสมมติโอ้ในอนาคตฉันอยากเป็นนักร้องอะไรเงี้ยนะคะ 가수가 되고 싶어요อย่างเงี้ยนะคะอันนี้อยากเป็นนักร้อง 가수 แปลว่านักร้อง 이가 되다แปลว่าเป็นกลายเป็นนะคะแล้วก็ 고 싶다แปลว่าอยากคือตรงตัวเลยเนาะอยากเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือ 되다ไม่ได้เนาะเป็นลม
ค่ะ
ลมไม่ได้นะคะแล้ว 봅니다ตัวนี้คืออะไรมาจาก 불다การผันรูป핍니다 습니다ผันเป็นไหมคะยังไม่
ไม่ยังไม่เคยเรียน
งั้นเดี๋ยววันนี้ครูสอนเรื่องการผันกริยาด้วยเนาะตัวนี้นะคะมาจาก
ค่ะ
불다แปลว่าพัดเพราะฉะนั้นลมเนี่ยใช้กับลมพัดนะคะแต่ถามว่าจริงๆแล้ว 불다มีสองความหมายนะนะคะใช้กับลมทั้งคู่เลยเนาะปกติหนึ่งนะคะถ้าเราพูดว่า
อืม
바람이เป็นประธานนะ 바람เป็นประธาน 바람이 불다ลมเป็นประธานมันจะแปลว่าลมพัดคือลมเป็นประธานเองทำกริยาเอง
อืม
ถ้าครูพูดว่า 바람을ลมเป็นกรรมนะ 바람을 불다คือเป่าลมครูเนี่ยเป็นกลายเป็นประธานเองนะแล้วไปเป่าลมลมกลายเป็นกรรมของประโยคอันนี้คือเป็นประธานนะอันนี้คือเป็นกรรม
ค่ะ
นะคะอันนี้พอเข้าใจเนาะเพราะอีกาตามหลังประธาน
อืม
อันนี้อึลเลินตามหลังกรรมความหมายตัวเดียวกันเลยนะมีสองความหมายพัดลมพัดกับเป่าลมอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
คราวนี้มาดูเรื่องของการผันกริยานิดนึงถ้าเรายังไม่ค่อยแม่นเนาะนะคะ
ค่ะ
สำหรับรูปของการผันกริยาที่เราต้องทราบใน TOPIK หนึ่งนะคะใน part การอ่าน กับการฟังเนี่ยอาจจะใช้คนละตัวกันนะ การฟังมักจะเน้นรูปโยแล้วก็มีรูปผิวนีดาซึมนีดาด้วยนะนะคะ แต่ว่าการอ่าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือรูปผิวนีดาซึมนีดา เพราะฉะนั้นนะคะเราต้องผันรูปนี้ให้แม่นนะคะ ผันรูปนี้ให้แม่นนะ เดี๋ยววันนี้จะมีการบ้านเสริมไปให้ไปผันคำกริยา หนึ่งร้อย คำ แป๊บๆค่ะ ผันคำขับแป๊บเดียวเสร็จนะคะ วิธีการผันผันยังไง กริยาภาษาเกาหลีเนี่ยมันจะมีรูปรากศัพท์ รูปรากศัพท์หมายความว่ายังไง คือรูปที่ยังไม่ได้ผันเอามาใช้ไม่ได้นะคะ มันเป็นรูปแบบรากศัพท์แท้ๆอยู่ในพจนานุกรม ยังไม่ได้ผันอะไรเลยนะนะคะ
อืม
ซึ่งเป็นรูปที่ลงท้ายด้วยดา หรือเขาเรียกกันว่ารูปรากดา หรือรูปรากศัพท์ รูปดา อะไรเงี้ย แล้ว แล้วแต่ตำราไหนจะใช้คำว่าอะไรนะคะ โอเคเนาะ ปกติครูเรียกรูปดาหรือรูปรากศัพท์เนี่ยนะคะ ครูใช้คำแบบนี้
อืม
หรือจะบอกรูปที่อยู่ในพจนานุกรมแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งอันนี้ยังไม่ได้ผัน แล้วปกติภาษาเกาหลีผันตามอะไร ภาษาเกาหลีนะคะ หลักๆเวลาผันกริยาผันตามอยู่สองอย่าง หนึ่ง ผันตามกาล กาลคืออะไร กาลก็คือ tense หรือเวลานั่นแหละนะคะ ก็ดูว่าเป็นรูปปัจจุบัน อดีต หรืออนาคต กริยาจะมีการผัน แต่ภาษาไทยเราไม่มีนะ วันนี้กิน พรุ่งนี้กิน หรือจะเมื่อ เมื่อวานกิน เราก็ใช้คำว่ากินเหมือนเดิม แต่ภาษาเกาหลีไม่ใช่นะ มันจะเป็นวันนี้กิน มอกอโย เมื่อวานกิน มอกอซอโย พรุ่งนี้กิน มอกึลกอเยโย อย่างเงี้ยนะคะ มัน มันจะมีการผันคำกริยาตาม ตามเวลา นึกออกเนาะ นะคะ อย่างที่สองนะคะ ผันตามความสุภาพ ระหว่างผู้ฟังกับผู้พูดนะ นะคะ ก็ดูว่าเราคุยกับเพื่อนกับแฟนจะพูดอย่างนึง เราคุยกับผู้ใหญ่กับคุณครูกับหัวหน้าอะไรเงี้ยนะคะ ก็อาจจะพูดอย่างนึง พูดง่ายๆก็เหมือนกาลเทศะในภาษาไทยนั่นแหละนะคะ กาละก็คือเวลา เทศะก็คือสถานที่นะคะ ก็ดูว่าแปะผันให้มันเหมาะกับเวลาและสถานที่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไปแล้วต้องผันรูปอดีต เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในอนาคตก็ผันรูปอนาคต ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนเราอยู่ต่อหน้าคุณครูเราอยู่ที่ทำงาน ระดับการใช้ภาษามันก็จะไม่เหมือนกัน อย่างเงี้ยนะคะ โอเคเนาะ ก็จะเป็นการผันภาษาเกาหลี คราวนี้รูปที่เราต้องรู้ก่อนนะ คือรูปผิวนีดาซึมนีดา ซึ่งเป็นการผันอย่างสุภาพ แล้วก็ค่อนข้างเป็นทางการด้วยนะคะ แน่นอนพอเป็นข้อสอบเขาก็ต้องผันค่อนข้างจะสุภาพหน่อยเนาะนะคะ วิธีการผันครูบอกแล้วเนาะ รูปรากดา มันจะเป็นรูปที่ลงท้ายด้วยดา เราตัดดาทิ้งก่อนนะคะ เวลาจะใช้ต้องตัดดาทิ้งก่อน แล้วผันยังไง ดูว่าพยางค์สุดท้ายที่อยู่หน้าดาเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะมีกี่พยางค์ก็แล้วแต่นะ มันมีกี่พยางค์ก็แล้วแต่นะคะ เราดูแค่พยางค์สุดท้ายที่อยู่หน้าดานะ เราตัดดาทิ้ง เราดูพยางค์สุดท้ายที่อยู่หน้าดาว่าพยางค์เนี้ยมีหรือไม่มีตัวสะกด ปกติครูย่อตัวสะกดว่าตสกนะ ถ้ามีตัวสะกด เราผันเป็นรูปซึมนีดา อันนี้คือสำหรับประโยคบอกเล่านะนะคะ ผันเป็นรูปซึมนีดา ถ้าไม่มีตัวสะกดเราใส่พีบนีดานะคะ เป็นพีบนีดานะนะคะ เดี๋ยวนี้ครูจะมีวิดีโอส่งไปให้ดูจะเป็นเรื่องการผันกริยาเนี่ย ตัวเนี้ยล้วนๆเลยก็ลองดูสักรอบนึงก่อนนะคะ จะเน้นเรื่องการผันกริยาเลย แล้วก็ผันกริยาหนึ่งร้อยคำมาส่งครู โอเคเนาะนะคะ
ค่ะ
อันนี้อย่างเช่นคำว่าหมกตาที่แปลว่ากิน ตัดดาทิ้ง
อืม
อันนี้มีตัวสะกดไหมคะ
มีตัวสะกดค่ะ
ตัวสะกด เวลาผันก็จะผันเป็นหมกซึมนีดา หมกซึมนีดา
อืม
เพราะมันมีตัวสะกด มีตัวสะกดต้องใส่ซึมนีดา หมกซึมนีดา คราวนี้มาดูคาดานะ
อืม
คาดาตัดดาทิ้ง คามีตัวสะกดไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีตัวสะกด เขาบอกให้ใส่พีบนีดา เราก็ใส่
อืม
กลายเป็นคัมนีดา เราใส่พีบมาเป็นตัวสะกดให้เขากลายเป็นคัมนีดา
อืม อืม
โอเคเนาะ
คือแต่
ยกเว้น ข้อยกเว้นมีอยู่ข้อเดียวเท่านั้น ยกเว้นลีอึลตัวสะกด ยกเว้นลีอึลตัวสะกด ให้เราเอาลีอึลออกก่อน เอาออกแล้วก็แปลว่าไม่มีตัวสะกดแล้ว เพราะเราตัดทิ้งไปแล้ว ก็ให้ใส่พีบนีดานะคะ เพราะเราเอาออกแล้วไม่มีตัวสะกดให้ใส่พีบนีดา
อืม
เช่นคำเมื่อกี้เลย พูลดา นะคะ พูลดาเราตัดดาทิ้งก่อนเหลือแค่พูล แต่พอดีมันมีลีอึนเป็นตัวสะกด เราต้องเอาลีอึนออกก่อนนะคะพอออกแล้วแปลว่าไม่มีตัวสะกด
อืม
กฎบอกว่าไม่มีตัวสะกดให้ใส่พีบนีดา เราก็เลยได้เป็น
อืม
พู
พุบนิดา
ดา พูนีดา
ภูมินิดา
ข้อยกเว้นมีข้อเดียวคือลีอึนตัวสะกดนะ ประโยคคำถามคล้ายกันเลย โครงสร้างเดียวกันเลย เมื่อกี้ครูบอกแล้วเนาะ ประโยคบอกเล่านะคะ ให้ดูว่ามีตัวสะกดใส่ซึมนีดา ไม่มีตัวสะกดใส่พีบนีดา ยกเว้นลีอึนตัวสะกดด้วยนะ ลีอึนตัวสะกดให้เอาออกก่อน แล้วก็ใส่พีบนีดาเหมือนกันนะ ก็ถือว่าไม่มีตัวสะกดแล้ว เพราะเราเอาออกไปแล้วก็แปลว่าไม่มีตัวสะกดถูกไหมนะคะ
ค่ะ
คราวนี้ประโยคคำถามคล้ายกันเลย มีตัวสะกดใส่ซึมนิกะ แค่ลงท้ายข้างหลังเปลี่ยนเฉยๆ จากซึมนิดาเป็นซึมนิกะ
อืม
ถ้าไม่มีตัวสะกด ก็เป็นพีบนิกะ พีบนิกะต่างกันนิดนึงนะคะ เช่นเดียวกันลีอึลตัวสะกดเอาออกก่อน เอาออกแล้วแปลว่าไม่มีตัวสะกดก็ใส่พีบนิกะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราดูหมอกตาใช่ไหมรูปประโยคบอกเล่าเป็น
อืม ค่ะ
먹습니다ถูกไหม 먹습니다เพราะมันมีตัวสะกดเนาะตัดดาที่สะกด
ค่ะ
ประโยคคำถามกินไหม ครูจะพูดยังไงคะ
มกมกซึมนิกะ
먹습니까ถูกต้องนะคะ 먹습니까คราวนี้เอาโอดาบ้างนะโอดา ที่แปลว่ามาเนาะมาประโยคบอกเล่าจะผันเป็นอะไรคะ
โออุมนิอุมนิกะอุมอุมนิ
ดา มีดา
อุมอุมนิดา
มีดา มีดาประโยคคำถามจะเป็นอะไรคะมาไหม
อุมนิกะ
옵니까นะคะอ่ะอยู่อยู่อาศัยอ่ะ살다นะคะ 살다อยู่อาศัย ประโยคบอกเล่าผันเป็นอะไรคะ
ประโยคบอกเล่าผันเป็น เอ่อ ตัดที่อื่นออกค่ะก็ไม่มีตัวสะกด
เราไม่มีตัวสะกดทำไง
ก็เป็นชับนิดา
มีดา
ชัมนิดา
มีดาประโยคคำถามค่ะ
ชัมนิกะ
มิก้าเนาะอ่ะอันนี้อันนี้พอโอเคไหมพอพอเข้าใจเนาะนะคะ
ค่ะ
อ่ะอันนี้อาจจะหลักสูตรเร่งด่วนนิดนึงเนาะแต่เดี๋ยวครูส่งวิดีโอที่จะมีเฉพาะเรื่องสรุปการผันกริยาแล้วก็ตัวอย่างจะเยอะกว่านี้เนาะให้ลองไปดูแล้วก็
ค่ะ
มีกริยาหนึ่งร้อยคำก็ลองผันมาผันเป็นรูปผันเป็นทั้งรูปประโยคบอกเล่าและคำถามเลยนะก็คือสมมตินะคำว่าหมอกตายอย่างเงี้ยนะคะก็ผันมาให้ครูเลยว่า먹습니다แล้วก็ทับ먹습니까แบบเนี้ยนะคะทำมาเลย
ค่ะ
เนี่ยโอเคเนาะ คราวนี้มาลองดูกัน อ่ะกันบ้างมีตรงไหนไม่เคลียร์ไหมพอพอได้ไหม พอพอเข้าใจเนาะ
มี ก็ตอนทำไปก็คิดอยู่ว่าต้องผิดสองข้อ <laughs> ประมาณสองข้อ
ที่สองข้อนี้ใช่ไหมอาจจะสองข้อนี้แหละ
<laughs> ไม่รู้ข้อไหนแต่ว่ามันต้องผิดสองข้อที่แบบว่าไม่เข้าใจกันนะ
แต่ก็โอเคนะที่ที่เหลือก็โอเคถูกหมดเลยเนาะนะคะถ้าไม่มีอะไรไม่เข้าใจแล้วครูจะขึ้นของใหม่เลยนะโอเคนะคะวันนี้ก็เหมือนเดิมก็เรียนเสร็จแค่ไหนก็ไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มมาถึงถึงข้อนั้นอย่างสมมติเราทำถึงข้อห้าสิบก็ทำวันนี้สี่สิบสามถึงห้าสิบทั้งสองชุดมาส่งครูเหมือนเดิมโอเคเนาะนะคะ
ค่ะ